เรียบร้อยโอ้ยโอ้โหต้องบอกว่าพลิกล็อกเลยครับจากเพชรไปครับตกลงมาครับ เอ็น เอ็ม พี เอฟ ซี อัศวินหนองแฟบครับ
สุดยอดมีตีลังกาโชว์ด้วยนะทุกคน
ก็ต้องมีท่าโอ้ยเซฟที่มือหนึ่งที่ใบหน้าครับทางด้านอัศวินหนองแฟบครับโอ้โหตรงนี้ครับเกิดอะไรเสมอครับเชิญรับชมครับ เปี้ยง เรียบร้อยครับ และกระบี่ไม้ที่สองครับของท่านอาจารย์กพลแก้วสะอาดครับ เรียบร้อย
หนึ่งหมด
ตีขยับใส่สกอร์ขึ้นมาบ้างครับสกอร์รวมหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เข้าสู่กระบี่ไม้ที่สองครับ เรียบร้อย
นิ่มนิ่ม
หลอกยิงฝาแต่เข้าข้อทางด้านซ้ายครับทางด้านสะทนหมอยอดีครับ เปี้ยง
โอ้นิ่มนิ่มนะถอยนิดเดียว
เรียบร้อย พุ่งได้ถูกทางแล้วครับแต่สปริงข้อเท้าไม่ถึงบอลครับ แล้วกระบี่คนที่สามครับของทางด้าน เอ็น เอ็ม พี เอฟ ซี เปี้ยง ยังเรียบร้อยครับสุดปลายมือของเมธาศิรัตน์ครับบอลเพื่อกลุ่มความได้เปรียบครับเชิญรับชมครับ เรียบร้อย
นิ่มนิ่มนะลูกนี้สวยครับ
สกอร์รวมกลับมาสกอร์รวมสามต่อสามครับ เข้าสู่วันที่สี่ของทางด้าน เอ็น เอ็ม พี เอฟ ซี อัศวินหนองแฟบเสมอ เปี้ยง
โอ้ย
ไม่มีปัญหาครับ แล้วคนชี้ขาดกระบี่ไม้สุดท้ายครับ ส่งรันเบอร์ผู้เล่นหมายสองลงมา เรียบร้อย
เกือบไม่เข้านะครับแต่ก็ยังเข้าอยู่ครับ
พุ่งไปถูกแล้วแต่หัวเข่าครับ
โอ้โห
ยังทำให้บอลกระโดดกระดอนเข้าเข้าเพื่อกำชัยครับและเซฟเพื่อไปต่อ
ยังได้ลุ้นต่อ
เข้าเพื่อชัยชนะครับและเซฟเพื่อเข้าสู่ระบบซันเดย์ครับ
เอ็นเอ็มพี เอฟ ซี นะครับ
เป็นกำลังใจคนยิงและคนเซฟครับเชิญรับชมครับ
คนที่ห้ายิงทีหลังนะครับถ้าเข้าจะเป็นผู้ชนะ ผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมต่อไป บับโอ้โหแล้วยิงออกนะ
ไปกันต่อ
เอา ทำไมสกอร์เสมออยู่
ไป กันต่อ
ห้าคนสี่ประตูต่อสี่ครับ
เอาละระบบซันเดย์ตัวตะกอคนต่อคนครับ
ต้องดวลกัน คนต่อคนครับ
เซฟเพื่อกลุ่มความได้เปรียบครับ ยิงกันอย่างเที่ยงคืนไปเลยครับ เรียบร้อย กลับมานำเข้าเพื่อไปต่อเซฟเพื่อกำชัย
โอ้
ไปกันต่อ
ยเต็มข้อล่อเต็มแข้ง เสมอกันอยู่
สกอร์รวมห้าต่อห้าครับเอ็ม
เอาครับดวลกันต่อ
ดีพีผู้เฒ่าเพย์บอย
คนต่อคน โอ้
เรียบร้อย
ยยิงสวยเลยนะลูกนี้เสียบใต้คาน
ไม่มีปัญหาอะไรครับบอลซึ่งมีความกดดันเดียวครับเป็นคนที่เจ็ดแล้วครับ match point คนที่สองครับ
คู่ที่สองก็จุดโทษนะครับ คนบายคน
โอลานปาสีดวลกับทางด้านเมธาศิรัตน์ครับขอให้โชคดี
คนที่แปดแล้วครับ
เรียบร้อย
เฮ้ย
ไม่มี
โอ้
เรียบร้อย
ยผู้รักษาประตูคนที่แปดนะ
ไม่พลาดครับคนที่แปดครับของทางด้าน เอ็ม ที พี กำชัยครับ
โอ้โหดวลกันถึงคนที่แปดผู้รักษาประตู โอ้โหแล้วก็แปดนิ่มๆเหมือนกัน
เรียบร้อย สถิติของเราจากปีที่แล้วครับหยุดที่ยี่สิบกว่าความได้เปรียบครับ
เสมอกัน
เรียบร้อย แล้วคนต่อไปครับตกลงมาครับ NMP FC อัศวินหนองแฟบครับ
โอ้ ยสุดยอดมีตีลังกาโชว์ด้วยนะทุกคน
ก็ต้องมีท่าต่อเซฟกำชัยครับ
โอ้
เปี้ยง
ยเต็มข้อ
ไม่มีปัญหาอะไรครับ สกอร์กลับมาเท่ากัน เรียบร้อย
เฮ้ย
match point คนที่ห้าครับ
คนที่สิบหมายเลขสิบ
เรียบร้อย โอ้โหต้องบอกว่าพลิกล็อกเลยครับ จากแผลที่โด่งดังของพิจารณาของด้านละแหวนที่มาครับยึกยักกันหน้าดูแล้วก็เราบอกว่าพลิกล็อกกันมากมายถล่มทลายครับ ยินดีด้วยครับกับทีมที่ชนะครับ เอ็ม ดี พี ผู้เฒ่าเพย์บอยครับชนะด้วยผลต่างเก้าต่อ เก้าต่อแปดครับ